เอาเอาน้องก่อนเลย
ครับวันนี้ ทีมหาดใหญ่นะครับมาเที่ยวน้ำตกโตนงาช้างกันนะครับขึ้นไปชั้นสาม ก็มีน้องๆที่รักการถ่ายรูปนะครับร่วมทริปก็ สี่ห้าท่านนะครับวันนี้มีใครบ้างเอ่ย
ก็สวัสดีครับผมเบสครับ
ใช้กล้องอะไรอยู่ครับ
ใช้ Nikon ดี ห้าพันสอง ครับ
โอ้เด็กนิกครับผม
ครับ
เจ้าครับแคนนอนครับแคนนอน
เดี๋ยวนอน
ครับพ่นครับเด็กนอนครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับ
ขึ้นกันต่อ
นี่ก็กำลังขึ้นไปชั้นสามนะครับ ดูมันจะสูงมากนะครับชั้นสามนี่ก็ มีความชันพอสมควรนะครับ แต่ก็บอกว่าสวยก็ลองเสี่ยงกันดูนะครับพวกเรา นักผจญภัยนะครับ ทางขึ้นชันมากนะครับชั้นสาม
เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปที่ชั้นสามของน้ำตกโตนงาช้างนะครับ ก็ทริปนี้นำทีมโดยน้าเจนนะครับ ครับทางก็ ชัน เหมือนกันครับสำหรับชั้นสามเนี่ย เห็นน้าเจนไหมครับน้าเจนโบกมือ
สูงมากสูงมาก
<laughs> สูงมากครับนี่สูงจริงๆ เอาละครับ ดูครับก็ ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง เพื่อความปลอดภัย เอาละครับ <laughs> ก็อย่างที่เห็นครับน้าเจนก็จะเก็บภาพไปตลอดทาง <laughs> เอาละครับเราก็จะเดินกันต่อสูงครับสูงมากสำหรับชั้นสาม น้ำตกโตนงาช้าง
เป็นไงบ้างครับ สวัสดีพี่อ๋อ เป็นไงบ้างข้างบนสูงอยู่ไหมชั้นสาม
สุดๆครับแค่ชั้นสามก็
อันนี้ยังไม่ถึงใช่ไหม
อะไรนะครับ
ถึงชั้นสามยัง
ถึงแล้วครับ
อ๋อ
ไม่ไปไม่ไหวแล้ว
ไหนอยู่ตรงไหนอะน้ำตก
นู่นขึ้นมาอีกครับ
โอ้ย
และทางมัน ก็ยิ่งกว่านี้หน่อย
โอ้ขอบคุณมากพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อจ่าครับ
อ๋อพี่จ่านะสวัสดีครับยินดีที่รู้จักครับกลุ่มถ่ายรูปนะครับ
เหนื่อยครับ
โอเค โอ้กำลังปีนหน้าผาชันนะครับไปชั้นสามตกโตนช้าง สวยที่สุดของภาคใต้ก็ว่าได้นะครับ อ่า ทีม นักถ่ายรูปนะครับเพื่อ ให้ประชาชนได้ดูชมกันนะครับเราลำบากเสี่ยง เพื่อนำภาพมาให้ท่านท่านได้ดูกันนะครับ ติดตามเราได้ทาง เฟซบุ๊ก ครับ ห้องหัดถ่ายรูปกับเขาบ้างก็สามารถเข้าไปได้นะครับ ทางลงมาแล้วครับ ลงมา เยอะครับเยอะ ยังไม่ถึงชั้นสามนะครับตอนนี้ ขึ้นพักระหว่างทางก่อนนะครับสูง ความสูงมากครับ ชั้นเจ็ด น้ำตกโตนาช้างชั้นสามดูความชัน ที่เราลงมานะครับเมื่อสักครู่ ไม่อยากมองลงไปในกำลังเสียว น้ำตกโตนาช้างชั้นสามครับ ยังขึ้นไปอีกนะครับยังขึ้นไปอีก สวยมากนะครับ ทางลาดชันมากนะครับยังขึ้นไปอีกข้างบนยังไม่ถึงนะครับตอนนี้ น้ำตกสวยมากครับ แต่หน้าตาสวยหรือเปล่าดูก่อนนะครับ เป็นไงไหม <laughs> เป็นไงยังสู้อยู่ไหมยังสู้อยู่ไหม
โอ้ยแล้วครับ
อ่าเนี่ยนั่งพักเหนื่อยก่อนนะครับ สุดยอด